คุณเคยต้องนั่งท่องจำศัพท์ภาษาอังกฤษเป็นร้อยคำ แต่ถึงเวลาที่ต้องพูดกลับนึกคำศัพท์ไม่ออกเป็นกันอยู่ใช่ไหมคะ ในยุคนี้การท่องจำมันไม่เพียงพออีกต่อไป เพราะถ้าเราเรียนรู้ทฤษฎีการเรียนรู้ของเด็กๆ มันเริ่มต้นจากรู้จำเข้าใจนำไปใช้ วิเคราะห์สังเคราะห์ประเมินค่าและสร้างสรรค์ ลองดูสิคะว่ากว่าเราจะนำประโยคไปใช้ได้ เราต้องจำข้อมูลให้ได้มหาศาลก่อน ซึ่งการเรียนรู้วิธีแบบเก่ามันไม่เพียงพออีกต่อไปแล้ว คราวนี้เราจะทำยังไงให้เราจำข้อมูลได้มหาศาล เพราะข้อมูลมันมีเยอะจริงๆ นี่เลยค่ะ เราลองใช้ เอ ไอ ที่เป็นเครื่องมือในการสรุปความรู้ต่างๆ เอ ไอ ช่วยเด็กข้ามขั้นตอนการท่องจำมหาศาล แต่เราสามารถข้ามไปสู่ขั้นตอนการเข้าใจอย่างแท้จริง เพราะว่าทักษะการฝึกพูดหรือการใช้ภาษาอังกฤษ มันเกิดจากการฝึกใช้ซ้ำๆซ้ำๆ แต่ถ้าเราสามารถลดทอนขั้นตอนที่ต้องนั่งจำ เราดึงข้อมูลมาใช้ เราฝึกพูดเป็นประจำ ให้ เอ ไอ เป็นเพื่อนคู่คิดในการฝึกภาษาอังกฤษของคุณนะคะ ลองนึกถึงเด็กสองคน คนหนึ่งท่องคำศัพท์จาก list เช่น A ถึง Z หรือท่องจำคำศัพท์จาก Oxford สามพัน คำ แต่เด็กอีกคนนึงใช้ เอ ไอ ในการฝึกสนทนาจริงๆ ใช้ เอ ไอ ในการเรียนรู้คำศัพท์เล่นเกมตอบคำถามจริงๆ ใครกันแน่ที่จะฝึกพูดภาษาอังกฤษได้เก่งกว่า เด็กที่ฉลาดที่สุดไม่ใช่แค่จำข้อเท็จจริง แต่เขาต้องรู้วิธีการนำไปใช้อย่างถูกต้อง ตอนนี้โลกเปลี่ยนไปแล้ว การศึกษาต้องไม่เหมือนเดิมค่ะ เด็กที่ฉลาดที่สุดไม่ได้เรียนหนักกว่าใคร แต่เป็นเด็กที่เรียนฉลาดกว่าใคร และใช้ เอ ไอ ให้เป็น ที่ ENGBRAIN Kids AI Academy ตอบโจทย์ทุกการเรียนรู้ด้วยการใช้เครื่องมือ เอ ไอ ทำให้น้องๆสำเร็จผลและได้ความรู้ทางวิชาการ อยากให้ลูกของคุณเป็นผู้นำหรืออยากให้เขาถูกทิ้งไว้ข้างหลัง สมัครเรียนด่วนวันนี้ใช้ เอ ไอ เป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ให้ลูกสำเร็จไปด้วยกันนะคะ